อยากผิวสวย ทาครีมหรือว่าทานวิตามินเสริมแบบไหนเห็นผลเร็วกว่ากัน วันนี้จะพามาหาคำตอบกันค่ะ ถ้าเกิดถามว่าการทาครีมหรือว่าการทานวิตามินผิวแบบไหนที่ได้ผลดีกว่ากัน หรือว่าเราควรจะเลือกแบบไหน เราควรให้ความสำคัญกับทั้งสองอย่างค่ะ เพราะว่าทั้งสองอย่างเนี่ยทำงานคนละแบบกัน อย่างเช่น การทานวิตามินผิว อันนี้จะเป็นการดูแลผิวจากภายในค่ะ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าเมื่อเราอายุ 25 ปีขึ้นไป ร่างกายของเราเนี่ยจะสร้างทุกอย่างเลยค่ะ ลดลง รวมถึงคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินในผิวของเราก็จะลดลงไปเรื่อยๆด้วย ดังนั้นการทานเสริมก็ถือว่าเป็นการบำรุงจากภายในนะคะ นอกเหนือจากการทานโปรตีนให้เพียงพอแล้วค่ะ การเสริมด้วยวิตามินต่างๆ ที่จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอย่างเช่นวิตามิน E รวมถึงสารสกัดต่างๆ ค่ะ ที่มีส่วนช่วยในการลดอนุมูลอิสระที่ไปทำลายเซลล์ผิว ถามว่าถ้าเกิดพูดถึงวิตามินผิวนะคะทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญกับอนุมูลอิสระ สาเหตุก็เพราะว่าเวลาที่เราเติมของต่างๆ ลงไปในร่างกายค่ะ อย่างเช่นคอลลาเจนหรือว่าโปรตีนเข้าไปที่ผิว ถ้าร่างกายของเราเนี่ยมีอนุมูลอิสระเหล่านี้ มันก็จะไปทำลายคอลลาเจนที่เราเติมเข้าไปอยู่ดี และสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้นะคะ ก็ยังช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ช่วยลดการสร้างเม็ดสี เพราะฉะนั้นก็จะสามารถช่วยเรื่องจุดด่างดำฝ้ากระได้อีกด้วยค่ะ ส่วนครีมต่างๆ มอยส์เจอไรเซอร์ต่างๆ ที่เราใช้นะคะ จริงๆแล้วก็ควรที่จะใช้เป็นประจำสม่ำเสมอค่ะ เพราะว่าเป็นการดูแลจากภายนอก ถามว่าทำไมเราต้องดูแลผิวจากภายนอกด้วย ก็เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแสงแดด หรือแม้กระทั่งคนที่ชอบล้างหน้าบ่อยๆ หรือว่าการใช้เครื่องต่างๆ ที่ช่วยทำความสะอาดหน้า ถ้าเราใช้บ่อยจนเกินไปค่ะ จะเป็นการทำลายปราการด่านแรก หรือว่า skin barrier ของผิวเราได้ เมื่อ skin barrier ของเราถูกทำลาย ก็จะทำให้ความชุ่มชื้น หรือว่าน้ำในผิวระเหยออกจากผิวได้ง่ายขึ้นค่ะ ก็มีผลทำให้ผิวของเราเนี่ยแห้ง แล้วก็เกิดริ้วรอยตามมา เพราะฉะนั้นการทาครีมบำรุงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญค่ะ ที่ควรจะทำควบคู่กับการดูแลผิวจากภายใน